ผมก็ขายไปแล้ว5 กล่องพอ5 กล่องพออะไรล่ะครับ สุ่มหนวดดิพี่ไม่ชอบฮะคนใช้เยอะ เอาละครับ วิธีการกดให้ได้ของถาวรนะครับน้องๆให้น้องๆกดเมาส์ค้าง แล้วก็เขียนเป็นเลข5นะครับตรงนี้ เลข5เอ้ย จากนั้นก็เลข0เอ้ย เลข10เขียนไปครับผม10จากนั้นก็เอาเมาส์ไว้ตรงแสงตรงแดดเหมือนเดิมนะครับผม เปิด ให้น้องๆกดไปเลยครับ นับ3ครับผม นับ2ไม่ให้ดูหรอกก็เต๋อไม่ให้ดูหรอก
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room.
เออลั่นรัวเขาดี
อันเรือล่วงอะครับ
หัวหลุดอะครับ
First blood.
ไอที่ใช้บัตรทองสุ่มอะเห็นใช่ไหม
Double kill.
ตัวชีวิตไลน์แรกๆอะ แน่นอนเราไม่ต้องโทรสิกดีมอส พี่เราบอกว่าไหนอะพรุ่งนี้ก็ได้นะ
ใช่พี่
เฮ้ยดึงไม่ขึ้นเลยว่ะ ปกติดึงขึ้นนะปืนห้าเนี่ย วันนี้ไม่ดึงไม่ขึ้นเลย
พี่ผมว่าผมนั่งอยู่ เอาหัวหนึ่ง
อ้าวล่วง
พี่ส่งมันไปหายาบาฟาหน่อย
โอ้ยจะไปไหนรู้นะว่าอยู่ใต้ถุนเนี่ย จะหนีผมไปไหนรู้นะว่าอยู่ใต้ถุนนะรู้นะว่าอยู่ใต้ถุนนะปะโถ่เอ้ย
พี่ออกไม้ได้สิ
มันอยู่บ้านหน้าผมเนี่ยแล้ววิ่งก่อน
หัวหลุดไปดิครับ หัวหลุดไปดิครับโอ้นี่หัวไม่หลุด
First blood.
โอ้มาหลอนมาหลอน มาล็อกมาล็อก
แตกครับ สองตัวเลยนะ
อันนี้คือแผนอันนี้คือแผนนะโบซาลิโนเดี๋ยวพี่ไปตายแล้วแกยิงมันทุกคนโอเคไหมนับ3 2อ้าไอ้เหี้ยมาตรงนี้ได้ไหม นี่ไงแผนใช้ได้ มันมากัน3ตัว
โอ้พี่
พี่แนะนำให้หนี
วิ่งหนีไป
ฆ่ามันโบซาลิโน พี่เป็นตัวล่อ เอือ
First blood.
First.
มึงไม่เจอคนสักคน
พี่มันไม่
โอ้หัวหลุดนะครับ ว่าไงน้องสาวไหวเปล่าเบเบ้โอ้เบเบ้
ไม่หัก
เด็กดื้อต้องโดนตีตูดนะครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ย
Kill. First blood.
ขวาขวาขวาอาชีขวา เสานี้เสานี้
Double kill.
เฮ้ยมันมานี่เนี่ยมาเลย
Triple kill.
เฮ้ยโอ้โหวางไอ้วอลไม่ทันแตกก่อน ไปละอาชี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 